ลูก นั่งให้เรียบร้อย มีระเบียบยังไม่พอต้องเรียบร้อยด้วย เห็นมาดูเป็นแถวดูแล้วดูงามมาก ความเป็นระเบียบเรียบร้อยจะเป็นเช่นที่นี่นะครับเอาล่ะ กลับมา ยืนขึ้นหนึ่งคนยืนขึ้นมาหนึ่งคนเอาแถวนี้ก็ได้ หนึ่งคนลูกลุกขึ้นมาหนึ่งคน ลุกขึ้นมาเลยหนึ่งคนลุกขึ้นมาเร็ว หนึ่งคนใครโอเคคนนี้ขึ้นมา มาเลยคนเดียวเดินขึ้นมากับเนี้ยมาขึ้นมานั่นน่ะฟังให้ดีนะลูกนะ ต่อไปนี้ลุงจะให้อะไรกับลูก ยกมือขวาฟังให้ดี ยกมือขวาขึ้นครับ สังเกตมือขวานะครับ หันหน้าไปหาเพื่อนโลก นั่นมือขวา ใช่นะ ลุงเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วลุงไปซ้อนตรงนี้ ลุงออกยกมือขวาเหมือนกัน ทุกคนจะเห็นเหมือนกันว่า ลุงมือขวา เพื่อนเราก็มือขวา แต่ถ้าหากว่ากลับกัน เดินไปโน้นหลบไปเดินไป เดินไปยกมือขึ้นนะเดินไปนะครับยังเป็นข้างเดียวกันอยู่นะครับ ยังมือขวาข้างเดียวอยู่นะครับ เอาละหยุดลูกหยุด หันกลับหลังมาหยุด ฟังคำสั่งกลับหลังมา แล้วเดินมาที่นะครับ แล้วหนูจะเห็นเป็นคนละข้างแล้ว เห็นไหม ลุงก็ยังหยุดนิ่งเหมือนเดิมของลุง เห็นเป็นคนละข้างแล้ว สิ่งนี้แหละ มนุษย์จะคุยกันไม่รู้เรื่อง นะครับ สิ่งนี้แหละ มนุษย์จะคุยกันไม่รู้เรื่อง นะครับ เพราะมันเห็นตรงข้ามกัน โอเคนะทีนี้ถ้าหากว่าหันหน้าใส่กัน คนละเรื่องเลยนะครับ ทีนี้มาเทียบกับตัวเองหนู ยกมือขวากับเพื่อนดูสิครับ ยกมือขวาขึ้นมือขวาขึ้นยกมือเร็วยกมือขวาให้เหมือนเพื่อนฟังทันไหมมือขวา ขวานะขวา ให้เหมือนเพื่อน ยกมือขวาให้เหมือนเพื่อนเอาทำแล้วทำ เห็นไหมฟังให้ดีนะครับ ฟังให้ดีนะฮะทีนี้พอเวลากลับข้างปุ๊บ มันจะคนละข้างกับหนูแล้ว เห็นหรือยัง เหมือนหนูไปดูกระจกเงา ส่องกระจกเงาหันหน้าเข้าหากัน มือขวาของหนู จะเห็นในเงากระจก มันก็จะเป็นซ้ายของตัวเรา แปลว่าตัวเราคือของจริง เห็นไหม คนละข้างเลย ถ้าหากว่าสิ่งนี้เป็นเจ้ากระจกเงา เราคือของจริง เรายกมือขวา เห็นในกระจกเงาเป็นซ้ายทันทีเลย เห็นไหม นี่แหละเราเรียกว่าทัศนคติ มันหลอกเราโลก สิ่งที่เรามองเห็นในกระจกเงา มันหลอกเราทั้งหมด โอเคไหมหนูต้องเข้าใจให้ได้ เพราะฉะนั้น คนที่ยืนคุยกับเราเนี่ย คุยกัน คนหนึ่งพูด คนหนึ่งพูด คนหนึ่งต้องฟัง เมื่อฟังแล้ว จับใจความให้ได้ แล้วก็ถาม เหมือนคุณครูไง คุณครูมานั่งสอนหนังสือหนู คุณครูสอน หนูต้องฟัง ฟังต้องคิด คิดก็ต้องจำ ฟังแล้วต้องคิดลูก คิดต้องจำ พอจำเสร็จแล้ว กลับมา คนละข้าง คุณครูพูดเรื่องอะไรเมื่อกี้นี้นำมาจำแล้ว ทั้งที่ไม่เห็นคุณครูคุณครูไปบ้านแล้ว เขาเรียกว่าจินตนาการลูก เราสามารถจินตนาการหาใบหน้าภาพของคุณครู จินตนาการไปยังใบหน้าคนพ่อ จินตนาการคือความคิด ไปหาคุณแม่ จินตนาการไปหาพระพุทธรูป จินตนาการไปหา ทุกคนในโลกนี้ได้หมด ย้ำจินตนาการคือความคิด มนุษย์สามารถคิดได้108ทุกประการ คิดได้หมด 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 เห็นไหมฮะ งั้นความคิดจึงสำคัญนะลูกเอ๋ย งั้นเป็นนักฟังที่ดี ฟังให้ทัน จับใจความให้ได้ แล้วเราก็จะมีจินตนาการเอง จะเกิดความคิดเอง เป็นความคิดสร้างสรรค์ เป็นความคิดที่ก่อให้เกิดความเจริญ โอเคไหมครับ ลุงมอบคำว่า ตัวเราต้องรู้จักตัวเรา เข้าใจตัวเรา มองเห็นตัวเราทั้งในกระจกเงา แล้วก็หลับตาเห็นตัวเราได้ด้วย จินตนาการสิลูก คิดอยู่ในกระจกเงา เหมือนกับเราเรียนหนังสือ เราไม่ต้องไปดูเราคิดถึงหนังสือกอเอ๋ยกอไก่ถึงหอนกฮูก เห็นไหมฮะ สระสระอาสระอีสระเอ กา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  นั่นคือความจำลูก เห็นไหมฮะ มันต้องผ่านความคิดก่อนจึงจะกลายเป็นความจำได้ ถ้าหนูไม่คิดเลยไม่ได้ ถ้าไม่ฟังเลยยิ่งไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการฟังที่ดีเป็นบุคคลที่มีคุณภาพที่ดี โอเคเอาละเอารางวัลไปลูกนะ อยากจะพูดอะไรไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่อยากพูดครับ พูดสักหน่อยนะ ดูสิหัวใจหนูยังมีอยู่หรือเปล่า ฟังให้ดีนะ ถ้าต้องการอยากจะรู้ว่าตัวเองหายใจหรือเปล่า แต่ตัวนี้ก็ได้ลูกข้างซอกคอเนี่ย เราเรียกว่าชีพจร เอามือมาแตะตรงนี้ มันจะตึบ ตึบ มันจะรู้สึกว่า ตึบตึบลองมือคลำสิครับ ตึบ ตึบ ทำตามลง ตึบ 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 นั่นคือหัวใจเต้น หัวใจเต้นตึบ ตึบ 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 นั่นคือหัวใจมันเต้น หัวใจมันเต้นโดยอัตโนมัติ เวลาเราวิ่งมันจะเต้นเร็ว นั่งสบายๆมันจะเต้นช้า โอเคเวลาไปหาหมอไงหมอเขาเอาหูฟังมาฟังที่หัวใจเรานั่นแหละเรียกว่าฟังหัวใจเต้น นะครับ นะ ฟังหัวใจเต้น ทุกคน ต้องการอยากจะรู้ว่าหัวใจตัวเองเต้นเอามือจับตัวนี้ลูก3 นิ้ว3 นิ้ว อยู่ในเวลา1 นาที เอาแต่ลูก1 นาทีลูก เราเรียกว่าสมาธิ เห็นไหม ได้ทั้งสองข้าง ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ เห็นไหมแล้วก็หายใจให้ยาว เข้า5 วินาที หยุด5 วินาทีออก5 วินาที แล้วหนูจะกลายเป็นคนแข็งแรง โอเคไหมครับเอาล่ะ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเอามอบไปเลยเท่าไหร่ไม่รู้โอ้โหเยอะนะเนี่ย เยอะนะเนี่ย โหเยอะนะเนี่ยหลายใบเนาะ เป็นรางวัลโลก นะเอาทั้งหมดโลกเอาทั้งหมด โอเคนะขอบคุณมากครับตบมือให้เพื่อนโลก เห็นไหม แค่นี้เราก็ได้หลักการคิดแล้ว นะ เพราะฉะนั้น ต้องเอาตัวเราเป็นหลัก ข้างนอกตัวเรา มันอยู่ตรงกันข้าม อย่างเมื่อกี้นี้ พระอาจารย์บอกว่า ให้ทำในทางตรงข้าม เช่น ท่านบอกว่าให้ยกมือขวา ท่านบอกว่าขวาทุกคนยกมือซ้าย นั่นแหละครับคือให้คิดกลับให้ได้ คิดไปแล้วคิดกลับให้ได้ มันจะเป็นการฝึกฝนเหมือนเราดินสอมันจะแหลมเขาเรียกว่าปัญญา โอเคนะเอาละแค่นี้ก่อนมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม มีไหมครับ มีไหมครับ ไม่มีเนาะ ไม่มีนะเอาล่ะ ลุงก็จะลงมา ทำอะไรเอ่ย ลงมาทำอะไรเอ่ย หายใจยาว หยุด นิ่ง เงียบ1 นาที หลับตา หลับตา หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก พอ รู้สึกผ่อนคลายไหมลูก เห็นไหม เมื่อกี้นี่ลุงนั่งฟังอยู่ข้างนอก พระอาจารย์บอกว่า เราต้องแข็งแรงแข็งแกร่งเหมือนก้อนหิน ร่างกายต้องแข็งแรงแข็งแกร่งเหมือนก้อนหิน เหมือนของแข็ง เราต้องเยือกเย็นเป็นกลางเหมือนน้ำแล้วผ่อนคลายเหมือนลมลมพัด ฟังให้ดีครับฟังลมพัดให้ดีนะ ฟังลมพัดให้ดีนะครับลุงจะเรียกลมให้มันพัด เอาไหม จะให้ลมพัดตรงนี้ นะดูดีนะไปแล้วครับ3 2ต่อไป เอ เอ ต่อไป หยุด หยุด ต่อไป ฟังดีๆ จะมีปัญญา3 2ไป ผ่อนคลายเห็นไหมเสียงนี้มันผ่อนคลายได้ มันจะสบายนะครับ อ้าว ใครหิวน้ำแล้วยกมือขึ้น ใครปวดห้องน้ำยกมือขึ้น ใครอยากกลับบ้านยกมือขึ้น เอามือลง ฟังระเบียบ ระเบียบคือคำสั่งฟังเอามือลงลูกลงนั่ง นั่ง คำว่าระเบียบแปลว่าทุกคนต้องทำเหมือนกัน ระเบียบใดๆจะเกิดขึ้นขึ้นอยู่กับคุณครู โอเคไหมครับ โอเคไหม โอเคไหม ต้องให้คุณครูเป็นคนสั่ง ลุงออกสั่งไม่ได้ เพราะลุงออกไม่ได้มี สิทธิไม่มีอำนาจสั่งโอเคไหม เอาเถอะแม้ว่า คุณครูไม่ได้สั่ง แต่ลุงออกให้ทุกคนยืนขึ้น ยืนขึ้น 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 เอาทุกคน กอดกันแบบนี้เอามือคล้องคอกันทั้งหมดทุกคนทางโน้นลูกรวมกันก็ได้รวมกันก็ได้มารวมกัน รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายมารวมกัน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 ให้หมดมาเร็ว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  เดินเดินเดินรวมกัน รวมกันเข้ามา ระวังอย่าทับกันเลิกอย่าทับกันเห็นไหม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 ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น วู้ หยุด หยุด หยุดนิ่ง หยุดนิ่ง หยุด หยุด เงียบ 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 หยุด เงียบ อู้ อู้ อู้หยุด เงียบ นิ่ง สมาธิ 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 หยุด นิ่ง หยุด นิ่ง สมาธิ หยุด ลุงออกไปแล้วแบบนี้ <laughs> ลุงออกไม่ไหวแล้ว อย่างนี้ลุงออกไม่เอาแล้ว ลุงออกไม่เล่นด้วยแล้ว ยกไมโครโฟนให้กับพระอาจารย์ช่วยลุงแล้วกราบราธนานิมนต์ครับท่าน
นั่งประจำที่ เดี๋ยวจะปล่อยให้ไป พักไปกินน้ำดีไหม ยืดตัวตรง นั่งเป็นแถวนั่งเป็นแถว เดี๋ยวจะปล่อยไปกินน้ำนะ ยืนตรง จับไหล่ไว้จับไหล่ไว้แล้วยืนตรงจับไหล่ไว้ยืนจับไหล่ไว้ ยืนขึ้นทั้งหมดยืนขึ้นจับไหล่ เดี๋ยวจะปล่อยไปทานน้ำแล้ว เอาแถวไหนตรงแถวไหนตรงเดี๋ยวไปดื่มน้ำก่อน ทั้งหมดแถวตรงจับไหล่จับไหล่จับไหล่ จับไหล่จับไหล่จับไหล่ จับไหล่จับไหล่ จับไหล่จับไหล่เดี๋ยวปล่อยไปกินน้ำ ปล่อยไปเข้าห้องน้ำนะ เอาจับไหล่จับไหล่ไว้ จับไหล่เดินมาข้างหน้าจับไหล่เดินมาข้างหน้า แถวไหนตรงก่อน